สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ได้หยังกินจ้า น้ำยาค่ะ น้ำยาปูนะคะ เดี๋ยวเรามากินกันเลยจ้า แหม ดูเถอะ น้ำยาแบบ เชิงจืดนิดนึงว่ะ วางกินก็ได้ดอก เชิงจืดๆ ไปนิดนึงทุกคน หรือว่าเป็นกับปากเอง น้ำยาปู เผ็ดอะ
ฮะ
เผ็ด
ปู
ดูเถอะ หันมาเนี่ย จะได้เห็นชัดๆ แอนดี้เอาน้ำปลาให้หน่อย
ฮะ
น้ำปลา
Where? Drink all มา เปิก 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 นี่หนาว เหม็น
ไม่เป็นไรหรอก
บ้า Think in the bed.
เดี๋ยวไล่น้องนอนต่ำ วันนี้จะให้นอนก็ต่ำ จริง บังอาจมาว่าฉัน ฉันจะให้นอนตั้งต่ำ วัน
No. You want?
ครับ